สวัสดีคะ่ะทุกคนตาจะหาวันนี้นะคะเราจะมาฝึกออกเสียง21ถึง40กันค่ะ21นะคะออกเสียงว่า21 22ค่ะ22 23ค่ะ23 23 24ค่ะ24 24 25ค่ะ

三十一卡，三十一，三十一，二十三十二卡，三十二，三十二，三十三卡，三十三，三十三，三十四卡，三十四，三十四，三十五，三十五，三十六。 36 37ค่ะ十ามส38จค่ะ38 39ค่ะ39้ค่ะ0ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะบายค่ะเจเจ